กรมการจัดหางาน สร้างความเท่าเทียมทางโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่ม มีงานทำ มีอาชีพ มีรายได้
ในที่สุด วันนี้ก็ได้ออกมาเห็นโลกภายนอกอีกครั้ง ข้างนอกนี่มันดีกว่าข้างในเยอะเลยเว้ย ไปเว้ย ออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กัน
เอ้า นั่นมันไอ้กันนี่หว่า ออกจากเรือนจำตอนไหนวะ ไม่บอกสักคำเลย เฮ้ยกัน กัน ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย นั่นมันไอ้ไผ่นี่หว่า
มันรีบไปไหนของมันวะ หรือว่ามันไม่เห็นเรา ช่างมันเถอะวะ ทำงานดีกว่า
ออกจากเรือนจำมา ก็เจอไอ้ไผ่เลยเหรอวะ ทำไมชีวิตถึงเล่นตลกกับเราขนาดนี้เนี่ย ดูดิ คนอื่นว่าทำงานได้ดิบได้ดี ใส่ชุดเครื่องแบบทำงาน ดูเราตอนนี้ดิ อย่างกับคนเล่ร่อน จะมีหน้าไปเจอใครเขาได้วะ เฮ้ยมึง ของหมดแล้วว่ะ กูไปขอของเอลเสียก่อนนะ
เออ
เสียครับ ของผมหมดแล้วอ่ะ ผมขอของได้ไหมครับ
มึงอยากได้อะเอาตังมา
ผมจะไปเอาเงินจากไหนมาครับเสีย
เฮ้ย นี่มันของซื้อของขาย ใครจะให้มึงฟรีๆมึงอยากได้มึงต้องทำงานแลก
ผมทำหมดเลยครับ
โจเอาของมา
ครับเสี่ย เอา
แค่มึงไปเป็นคนขายของให้กู งานง่ายๆขายเยอะมึงก็ได้เงินเยอะ
ครับครับครับ ทำครับ ชีวิตตอนนี้ ไม่รู้เลยว่าจะไปไหนดี
อ้าว มึงจะไปไหนวะ
พี่โจ เสีย
ออกมาไม่บอกเสียเลยนะ นี่ไอ้โจไม่บอกอ่ะ กูก็ไม่รู้หรอก ว่าแต่มึงออกมาจะทำอะไร
เออ ผมว่าจะไปหางานทำอะครับ
ฮะ จะหางานทำ ใครเขาจะรับวะ คนมีประวัติ
ใช่
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่จากกรมการจัดหางานมาบริการพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ
กูว่านะ มึงหางานทำไม่ได้หรอก
และสำหรับใครที่กำลังอยากได้งานทำวันนี้โอกาสมาถึงแล้วค่ะ
มาทำงานกับกูดีกว่า งานง่ายๆ ได้เงินดีๆ
ใช่
ทางเราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ารับฟังการแนะแนวอาชีพ ให้ความรู้การประกอบอาชีพอิสระ ได้งานทำกันทุกคนค่ะ
คราวนี้ กูไม่ปล่อยมึงถูกตำรวจจับหรอก
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือว่าผมสนใจหางานทำอะครับ
อือหือ
คือผมอะถนัดเกี่ยวกับซ่อมรถครับ แต่ผมเคยมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อนอะ ผมไม่รู้ว่าจะหางานทำได้หรือเปล่าครับ
ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราสนับสนุนให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มอบโอกาสให้กับทุกคนได้มีอาชีพ มีรายได้ มีงานทำและถ้าคุณสนใจอยากจะมีงานทำแล้วก็ เหมาะกับตัวเองแล้วด้วยเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ เว็บไซต์ไทยมีงานทำและคนทำงานของทางกรมการจัดหางานนะคะ มีงานรับรองให้กับทุกคนแน่นอนค่ะ ลองดูก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ยินดีค่ะ
เสียครับ เอาไงดีครับ ให้ผมจัดการเลยไหม
ไม่ต้องหรอก ปล่อยไปเถอะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้เฮียสิงห์เนี่ยได้ลูกน้องเก่งนะ วันหลังอะ ต้องไปเปิดร้านเองซะละมั้ง
ผมยังต้องพัฒนาอีกเยอะเลยครับคุณลุง ค่าซ่อมรถเนี่ย350 บาทนะครับ แล้วก็ค่าบริการนอกสถานที่150 บาท รวมเป็น500ครับ
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ แล้ววันหลังถ้ารถเสียเนี่ยสามารถเรียกใช้บริการผมได้นะครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะ สวัสดีครับคุณลุงคุณป้า
สวัสดีครับ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด กรมการจัดหางาน